คุณผู้ชมคะพี่สาวไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น ซื้อตัวผงปรุงอันนี้มาฝากนะคะ เขาบอกคล้ายๆยำนะ เดี๋ยวเราจะลองทำดู แต่วันนี้เราไม่มีแตงกวาญี่ปุ่น เรามีแต่แตงกวาบ้านเราเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะ แล้วก็ชิมรสชาติกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ยำสองลูกเลยนะคะ คุณผู้ชม เราเอาเปลือกมันออกด้วยดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันแข็งอะ แต่บางที่เขาก็จะยำกันทั้ง ทั้งเปลือกเลยนะ ติดนิดนึงนะคะคุณผู้ชม มันไม่หลุดไป หรือเราจะต้องไปทางนี้ เออ เราต้องทำไปทางนี้สิ เออ ไม่รู้เรื่องเลยเนาะคุณผู้ชม สิ่งบางอย่างก็อยู่ที่การเรียนรู้และลองทำเนาะ ไม่ได้เรื่องเลย เออ นี่พอได้ลองอีกท่าหนึ่งก็เข้าท่าเลยคุณผู้ชมไม่มาติดไม่ต้องมาดึงออกแล้ว อืม ล้างเสร็จเรียบร้อย แบบไหนก็น่าจะได้แหละค่ะคุณผู้ชม เราก็ไม่รู้ว่าเขายำกันหั่นแบบไหนนะ เอาแต่เราสะดวกเนาะคุณผู้ชม เอาแต่เราสะดวกเลย ครั้งแรกเหมือนกันนะ ที่เรายำอันนี้ค่ะ คุณผู้ชมในหนึ่งซองอันนี้มันจะมีมาให้สองซองนะคะ พี่เขาบอกว่าให้ผสมแค่ครึ่งเดียวก่อน เหมือนมันน้อยไปเลยเนาะคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนเนาะ คนๆไปก่อน กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะ กลิ่นหอมอยู่นะ เดี๋ยวเราลองชิมดูเนาะ อืม ยังไม่เข้มข้น ต้องเติมให้หมดซองค่ะ เติมลงไปให้หมดซองเลยนะ คราวนี้ได้แล้วล่ะค่ะ กลิ่นหอมอยู่ค่ะคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวเราจัดลงจานเลยนะคะ นี่ คุณผู้ชมคะ ยำแตงกวา ผงยำของญี่ปุ่นนะคะ ลองทำดูรสชาติโอเคเลย หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นมันจืดๆไม่ค่อยมีสีสัน แต่รสชาติใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม ฝากกดติดตามช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะ มาลองชิมด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ